พีดาเคยตั้งท้องแบบธรรมชาติมาก่อนค่ะ แต่ว่าเสียเขาไป พีซวรัฐาค่ะ อายุ สามสิบสี่ ปีค่ะ พีดาเคยตั้งท้องแบบธรรมชาติมาก่อนค่ะ เมื่อประมาณกลางปีที่แล้ว แต่ว่าเสียเขาไป ซึ่งหลังจากนั้นน่ะเราได้ลองธรรมชาติมา น้องไม่มาสักที ก็มีคุยกับแฟนว่าแบบไม่อยากผิดหวังอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บวกกับเพื่อนแฟนทำที่นี่ ไอ ยู ไอ ครั้งแรกแล้วเขาติด ก็เลยเป็นที่มาว่าเราลองมาที่นี่แล้วก็มาทำ ไอ ยู ไอ อะค่ะ ร้องไห้ ร้องไห้กลางคลินิกเลยค่ะ แล้วก็แบบพี่พยาบาลเข้ามากอด คือแบบเป็น moment ที่แบบดีใจมากๆ ดีใจมากๆ เพราะว่าเราทำครั้งแรก ต้องบอกว่าวันแรกอะเราเตรียมใจมาเลยว่าแบบอาจจะเจอกับความผิดหวัง แต่พอผลมันออกมาแบบในเชิงที่ดีอย่างเงี้ย ก็คือแบบน้ำตาแตก ไม่อวยเลยนะคะ ต้องบอกว่าพีทมีโอกาสมาที่ iBaby สิ่งหนึ่งที่พีทเห็นได้ชัดเจนคือเจ้าหน้าที่พี่พยาบาลและคุณหมอเขาจะรับรู้เลยว่าการตั้งท้องของเราอะค่ะ มันยากแค่ไหน พีทเห็นถึงความแบบใส่ใจของพี่ๆทุกคนที่แบบ take care ดูแลเราอย่างดี ซึ่งสามทุ่มสี่ทุ่มก็ตอบ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่แบบประทับใจมากๆมากๆค่ะ พีทจะมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่เขาอยู่ใน process ของการอยากมีลูกเหมือนกัน พี่บอกเขาเลยว่าไม่ต้องรอ ยิ่งแบบเราอายุประมาณ สามสิบ บวกๆแล้วด้วย อยากให้ตัดสินใจมาเลย ถ้าเกิดสมมติว่าเราสามารถทำแล้วเราติดได้เลยอ่ะ มันมีแต่เรื่องที่แบบดีๆ ใครที่แบบกำลังตั้งใจทำอ่ะ อยากให้แบบลองเข้ามาเป็น ไอ ยู ไอ ก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าเรื่องค่าใช้จ่ายมันก็ไม่ได้แบบแรงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ